เอาสวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่อง
我听แล้วว่ามันแกว่าที่กูอยากว่าอยากจะมี
แก้มสก
เออ
โอ๊ย
โยโย่
อุ้ยเจ้าเตรียมตัวออกไปยืดดีดีนะน่ารำคาญดีดีวะ
โอ๊ย
โอ้ยมึงเป็นอย่างงอ
ข่อยลองน้ำเขา
จี
หลอกเจ็บเอาหลอกเพศเขาถึงอารมณ์ทั้งเจ็บทั้งปวดเป็นอย่างไรจะเป็นอย่าง
เศร้า
สมกับมาล่ำไก่ผู้ไก่ผาอยู่หรอกออกมากันทั้งเขา
อ้าวคือบอกหลอดไฟออกมาพูดต่างยังไง
อัดซุ่ม ซุ่มเผาสู้ลูกแม่ฮานเขาใครลูกเสียก็เด็กหน่อย
ถ้าตื่นแล้วก็สิเป็นประมาณนี้แหละ
เอออีหลี
อันนี้คือตื่นแล้วนะทุกคนนะไม่ต้องตกใจตื่นแล้วนะทุกคนตื่นแล้ว
เอออีหลี
ตื่นมาหน้าตาไม่สดชื่นเหมือนแม่เฮเลยทุกคนหน้าตาตอนนี้ไม่ไหวแล้วนั่นแหละนั่นแหละนะดำระเบิดตอนนี้เริ่มเหลืองแล้ว
หนาขึ้นหนาเป็นฉี่เขานี่ละที่
ไปบอกแล้ว
หน้าตามาสดเชิญลอยสวย
หน้าตาไม่สดชื่นเลยตัวเอง
ใครก็ได้ใครก็ได้ตก ใครได้ตกทีมาตัวดังกูแน่
เอาไหมน้องพร้อมนะพี่น้องพร้อมนะลงโจ๊กเฮียแล้วดมแล้ว
โอ้ย
ไปว่าจะตื่นทันทีเลยล่ะ
มึงจำมือเล่นอยู่ข้างกองขยะได้แง่ให้ก็หันดิ
มันไม่ได้ตั้งทางนี้มันตั้งทางนี้
โอ้เนาะ ฟันเอียก็ฟันบีก่อนดม
ลง แม่ลงหนาลงหลังแล้ว
เออปล่อยมัน นี่ล่ะคันมันตื่นขึ้นมามันสิเฮ็ดอีหยัง
นั่นแหละคันว่า คือลองเพลงนี่
ปุบปับมันก็สิบ่มีสติสตังค์
จักว่าสีบังศิลปินคนใดอีลงเป็นตั้งขางของฟังมันว่าสัน
ติ
บอกกะฮานหรือยังตั้งขางตั้งหลังข่อยอ่ะแล้วข่อยสิฟังไผข่อยละเต้นมาถือขี้ย้อนมันเนี่ยล่ะ
ติ
เออข่อยขอมาปีแหลกไม่แต่มันด่าข่อย <laughs> มันด่าข่อยทั้งที่มันก็เต้นมาถือไหม
ซุมื้อนี้เด้ ซุมื้อนี้เด้
เออสูมือ
มีแต่ด่ามันขึ้น
เออ
ทำแล้วนกกาบินกลับรังโอ้ยบ่ได้ทำแล้วนกกาบินกลับรังโอ้บ่ได้บ่ได้
ทำเลี้ยวว่ะสิ
ทำแล้ว
ทำ
เฮ้ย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 
เป็นไงเออ
เฮ้ยเฮ้ยจงจิต
ชิบหายแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มผิดกันเข้าหลอดไฟแล้ว
ชิบหายแล้ว
สิบหายแล้วหลอดไฟ
เออ
หลอดไฟภาษามากี้กันหมดแล้ว
ที่แรก แม่ ที่แรกเพิ่นกับมามาข่อยเด้เบียร์ของไอ้ไฟมันคือบ่ติดว่ะเจ้าของลืมเปิดสวิตช์
อืม เป็นตะมวนเนาะจ้ะมวนอีหลีแม่
โอ้
ชิบหายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวถอดน้องออกให้น้องตั้งสติก่อน
เจ้ามันหลวมบ่นั่นไอ้
เออ
ข่อยว่าจะซื้อไว้ซะ
บอบอบ่ต้องซื้อไม้มันบ่ได้รุ่น
โอ้ย ไฟยังยังยังก็บ่เห็นไฟยังดอก
ไม่ยังขึ้นหนาขึ้นยังแต่ว่า
ไอ้มันเป็นน้ำหนาจุดเป็นน้ำไฟ
นอนกะอีหลีนอนวัดนี่ยังสินอนอีกอยู่
เออโอ้ยสีเขาตาจะของหา
แกมันตีเดี๋ยวสิโปเป
เอาตาให้เยอะ
กูกระจืดตอนนั้น
แห้งหอมแดงกระเทียมมาทำไม
ฮะโอมจงหยุด
อันเล่นได้เล่นไม่ได้บ่ยากดอกแต่ว่าการเล่นนี่คือได้สร้างสูตรอีกแน่นอนเลย
เมื่อวานเราสุดหมู่เฮาอ่ะสุดแดนเซอร์น่ะก็สุดล่ำทะเบิงโหลด
เป็นหยัง
บ่บ่เป็นตะเบิงเลยแหล้วขามันอันนั้นใส่กับโปรงมันสิบ่แม่นแหล่เด้ดำเลยนะ
ว่าไอ้
สมาขึ้นไปกวนเงี้ยในเขาอยู่เทิงเวทีน่ะลากพวกพวกไป
อืมหัวได้สัก
เมื่อใดฝนตกเปลี่ยนกันบ่ให้ผู้ชายมาเล่นเป็นผู้หญิงให้ผู้หญิงไปเล่นเป็นผู้ชาย
เออ
เอาสุดมายืมใส่ในไอ
เอาสูตรมาใส่สลับกัน
อีหลี
เจ้าใส่ชุดมู่ข่อยอ่ะมันบ่มันบ่เกียขี้ตมอยู่แล้วเพราะว่ามันอันนี้คืนน่ะเข้าใจบ่มันอีมันอีสูตรผู้เจ้าผู้ข่อยมันอีเครื่องแข้งเจ้าพอดีนะ
เออ เออ
มันก็สิบ่ลากกินเจเมื่อใดฝนตกมาลงมาตีกันไปเลยหมอลำทุกคณะเออไปค่าคุยกันจะพาขี้หยังดีมาคุยกันเลี้ยงมันไปหาโลกแตกอันชุดลากขี้ตมเลย
โอ้ย
ค่าซักกับซับสี่ร้อยพุ่นเด้
ขอบคุณเด้อที่ย่อง
ค่าซักสุดหมอลำเทื่อนึงอ่ะ
แก้ปัญหาเพราะตกประเด็นพากันไปมองอีหยังเป็นปัญหาท่องก่อนรับไว้ผู้ชายเป็นพระผู้ชายเป็นนางเอก
เออ
ผู้หญิงไปเป็นพระเอก
เดี๋ยวสิเป็นฤาษีให้ดอก
เออ
ต้องเจ็ดทำไมหายงูหัวเหี้ย
โอ้ย
หัวนะหัว
มึงยัง
หามึงเอ้ย
เอา <laughs> มีหอดเสียงมาจากข้างหลังมา
ข่อยบอกแล้วเสียงข่อยมวนไงแม่
จี
มันไปหอดหูเราเราก็เลยแบบว่าระคายเครื่องหูจนเราเราก็เสียงดีแต่ว่าอีนี่แล้วว่ะ
จี
โอ๊ยมันคือเสียงดีแท้แล้วว่ะเมื่อกี้นะระวังสิล่ะไอ้เชี่ยเจ้าคือบ่ขืนในไอ้แต่คุณก็ไม่แต่เจ้าไป
เออ
ไอ้ห่าใจกูขึ้นนะใจกูขึ้นนะ
ใช่
ขืนในไอ้เอ้ยยังเจ้าบ่อยู่
อ่ากูได้ปิ่นยัง
เอืองเอือง
เขาดังกูหลายรอบ
ปิงเอิงปิงเอิง
พอดียกมาสู้จิตอยู่ผู้ราคา
ปิงเอิงปิงเอิง
พอดีละเบิดเต็นดีตัวหนึง
เออ
พอดีผู้ราคา
พอละขาพอ
โอ้โห มันเยี่ยมมากเลย
เออ
หัวหน้าคณะไปขอมาเลยเนาะ อย่าลืมตำเจียวด้วยนะ
เขาไม่ตำหรอกเขาคนเอา
คุณเลคุณเลใส่
เออเขาคนเอา
เออเขามีอยู่พี่ผม
อืมคนแก่ของพี่ผงอ่ะรู้จักไหม
โอ้ยยังเฮ็ด หัวเฮียงหัวอภัยเฮียเฮียเฮีย
โอ้
มาที่มามาปังแม่นบ่วะโอ้ยหัวก็บ่ค่อยได้ยินว่าจังเขาว่าจังได๋ดอก
กูเริ่มจะปวดหัวแล้วมันแล้ว
อีหนวกอีหนวกอะอีหนวก
แกเพลงแบบอ่านเอาอย่างเดียวฟังเอาบ่สามารถที่จะแก้ได้
อืม
อีหนวกเดี๋ยวทำงานหรอ
อืม
เพราะว่า
อืม
หูบ่ได้ยินต้องอ่านเอาอย่างเดียว
อีหลี
จักเขาว่าจังไดดอก
เอาจะปีลังไว้อย่าง
โอ้ย
เออ
เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้ย
กวนหมู่กวนพวก
หลอดไฟได้สีสันหน้าผาก
ฮ่าฮ่าฮ่า
เอา
มาแล้วเมียจ้ะวะ
อืม
แม่นวะ
พี่แซ
มาแล้ว
ม
เฮ้ยตัวอย่าง
<laughs> คือจังแมงเง่านี่ล่ะ
ว้าว
มึงเอาอย่างมา
แม่แรงอะไรอ่ะ
อุ้ย
ตัวนี้
นั่นมาบอกเอง
จักจั่นเฮีย
จักรจันทร์ไง
อืม
แม่น
ตายตายฝนมาแล้วทั้งผู้ตกแย่งครับ
ปอบมึงเลย
คือมีเสียงพ่อ
เออเออเออ
ทำไมมันมีเสียงเหรอแม่
ตกใจเบิด
เว้าได้
กะจักกะจันแม่หนู
จักรจันทร์ไงแหม
เออ
มันเสียงของคือเขียดเนี่ยแม่เนาะ
อันซุ่มน้ำบานเฮาน่ะมันจักรจันทร์น้อย
เอาไปขัว เออ
มึงจะกินนะมึงเอ้ยมึงจะกินนะ
นี่ซุ่มอยู่น้ำป่า กูอย่าไปเห็นมันเด้อเฮ้ย
มึงอย่าฝ่าวกินมันเลยเด้อ
สารมันมาส่งสารเขาดินะ
ว่า
มันมาอยู่แต่พูดตรงนี้แล้ว
แต่ไฟเขา
เอาอีกแล้วโอ๊ย
ว่าจังไหน
เออ
แต่ว่าจริง
ฮะ เออว่าไหน
ก็จะว่าหลายคนกับมาแรงรู้เรื่องด้วยความ
อยู่เรื่องพูดตรงแห้งหรอมันบอ
เออ
เหลือมเป็นแห้งแล้วไอ้กูอ่ะ
เออเริ่มเป็นแห้งแล้วอีหลี
เออ
หมดแรงแล้วมัน
มันว่าบ่
ทำไมท้องมันมันอย่างนั้นอ่ะ
บ่
มันมันอยู่ในป่าแหมมันบ่แม่นคือของบ้านเฮาแหมบ้านเฮามันตัวน้อย
มันมาแต่เทิงเขา
อย่างยังมา บินลงมาหัวสวดสิฮอด
คุยกับแม่หูเรียงเด้
มาจากเรื่องผู้บุล่ะ
เออ
อยู่เรื่องผู้ตรงแห้งแล้วนะข้างล่างบินไกล
อ่า มีการเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวมันกำลังพามาข้างล่าง
อาทิตย์อันเดือนที่แล้วเดือนที่แล้วคุยกับแมว
อืมอันที่นี่บอกก็จักจัน
คุยกับแมง
หนังหำถอดไอ้ยินว่าหนังหำถอด
โอ้ยหนังไก่หนังไก่โอ้ยมึงเห็นบ่
อ่าแนบเสยไว้แซ่บเนอะสนใจเลยนี่น่ะแปลกใหม่แล้ว
เอาล่ะค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้สำหรับคลิปหน้าพอกันไหมค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นไงวะจังไม่ดีวะ